มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 26 กันยายนนะครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับ การพัฒนาวัคซีนของจีน ขณะนี้กำลังทดสอบในเฟสที่ 3 นะครับ พบว่ามีความสามารถในการสร้างภูมิคุ้มกันได้นานถึง 6 เดือนทำให้มั่นใจว่าจะเป็นวัคซีนตัวแรกๆครับที่นำมาใช้ในโควิด -19 ในเที่ยวนี้นะครับ ทีนี้มาดูต่อครับว่าวันนี้ครับทั้งโลกนะครับมีการแพร่ระบาด COVID-19 มีคนเป็นแล้ว 32 ล้านกว่าคนนะครับ 32,736,370 คนครับ การตายเกือบล้านคนครับ คือ 992,602 คนครับ การแพร่ระบาดในเที่ยวนี้นะครับ สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ส่วนการตายลดลงครับ ทีนี้มาดูครับว่าทั้งโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับ ให้มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นแผนที่ซึ่งแสดงถึง การ ที่มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสีแดงเข้มที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป แล้วก็ที่ยุโรปมีบ้าง เอเชียมีบ้าง แอฟริกาใต้มีบ้างนะครับ ส่วนการแพร่ระบาดครับ การแพร่ระบาดต่อ1วันในต่อประชากร 100,000 คนนะครับ มาดูแผนที่สีเหลืองครับ สีแดงแสดงว่าแพร่ระบาดมาก สีส้มระบาดน้อยลง สีเหลืองระบาดน้อยลงไปอีกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสีแดง ทั้งทวีปอเมริกาครับ ยุโรปมีบ้างครับ เอเชียมีสีส้ม ยุโรปมีสีส้ม แอฟริกาใต้มีสีส้มและสีแดงครับ มาดูต่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการระบาดทั่วโลกนะครับ วันนี้ครับ มีคนเป็นเพิ่มขึ้น 307,400 กว่าคนครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงครับ นะครับ มาดูต่อครับในแต่ละพื้นที่ มาดูใน 10 ประเทศแรกที่มีการเป็นมากที่สุดลดตันลงมานะครับ อันดับที่ 1 คือสหรัฐอเมริกา มีคนเป็นแล้ว 7 ล้านกว่าคนนะครับ เที่ยวนี้สหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาด 48,000 คนใน 1 วันครับ ตัวเลขค่อนข้างสูง ในระดับสูง ระดับที่ปานกลางค่อนข้างสูงนะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาตัวเลขนี้นับว่าถ้าดูแล้วนับว่าจะดีขึ้นครับ เพราะว่ามาดูรัฐต่างๆที่เคยมีการแพร่ระบาดนะครับ ด้วยตัวเลขที่ประมาณ 100,000 คนต่อ 10,000 คนต่อ 1 วันเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยรัฐเหล่านี้เนี่ยนะครับแคลิฟอร์เนียเหลือ 2,000 คนใน 1 วัน เท็กซัสเหลือ 3,000 คนใน 1 วัน ฟลอริดาเหลือ 2,000 คนใน 1 วันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาภาพรวมแล้วดีขึ้นครับกำลังลดลงนะครับ อันดับที่ 2 ในโลกครับ อินเดียครับ อินเดียมีคนเป็นแล้ว 5 ล้านกว่าคนนะครับ 5 ล้าน 900,000 กว่าคนนะครับแต่วันนี้ครับอินเดียมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับการแพร่ระบาดวันนี้คือ 85,000 คนครับเกือบแสนคนนะครับแล้วก็มีตาย ใน 1 วันมากที่สุดในโลกครับคือ 1,093 คนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอินเดียยัง มีตัวเลขว่าค่อนข้างจะชะลอตัวลงนะครับแต่ ยังมีตัวเลขที่สูงอยู่ครับเกือบแสนคนใน 1 วันนะครับ อันดับต่อไปนะครับ บราซิลครับมีคนไปแล้ว4,800,000 คนวันนี้บราซิลทำดีครับ มีตัวเลขในการแพร่ระบาดเหลือเพียง 29,000 คนใน 1 วันซึ่งนับว่าน้อยลงกว่าเดิมมากนะครับเพราะฉะนั้นบราซิลวันนี้ก็กำลังชะลอตัวลงและกำลังลงครับนะครับอันดับที่4ครับรัสเซีย รัสเซียเป็นยุโรปชาติแรกครับชาติที่1ที่มีแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและเป็นมากที่สุดนะครับวันนี้รัสเซียได้มีการแพร่ระบาดดีขึ้น เดิมลดลงกว่านี้แต่วันนี้เริ่มเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 7,000 คนใน 1 วันครับเดิม 10,000 คนใน 1 วันนะครับอันดับที่5ครับโคลัมเบีย โคลัมเบียนี่เป็นอเมริกาใต้ครับเป็น pattern ของอเมริกาใต้คือมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรงแล้วก็ค่อยๆ คลายตัวลงหลังจากที่คุมได้นะครับโคลัมเบียครับวันนี้เริ่มคุมได้แล้วเริ่มลงแล้วมีการแพร่ระบาดเพียง 7,000 คนใน 1 วันครับอันดับที่6ครับเปรูครับเช่นเดียวกันครับเป็นอเมริกาใต้เปรูมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับจนถึงจุดหนึ่งลงมาคุมได้แต่ก็เพิ่มขึ้นไปอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ครับเปรูคุมได้เป็นอย่างดีครับกำลังลงเรื่อยๆนะครับเหลือเพียง 5,000 คนใน 1 วันครับอันดับที่7ครับสเปน สเปนเป็นยุโรปในเที่ยวที่แล้วมีการแพร่ระบาดมากตายมากนะครับเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดในรอบ2ครับแล้วก็รุนแรงพอๆคราวที่แล้วมีตัวเลขเป็นประมาณ 10,000 คนต่อวันนะครับวันนี้สเปนดีขึ้นครับเหลือ 4,000 คนใน 1 วันครับ อันดับที่8ครับเม็กซิโกเช่นเดียวกันครับเป็นอเมริกาใต้ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแต่เม็กซิโกจะช้ากว่าชาติอื่นนะครับและวันนี้กำลังเริ่มคลายตัวกำลังเริ่มลดลงครับวันนี้เม็กซิโกจึงมีการแพร่ระบาด 5,000 คนใน 1 วันครับอันดับที่9นะครับอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาเช่นเดียวกันเป็นอเมริกาใต้ที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรงรวดเร็วครับวันนี้อาร์เจนตินาก็ยังคงรุนแรงและรวดเร็วเช่นเดียวกับเดิมนะครับมีการแพร่ระบาดถึง 12,000 คนใน 1 วันครับอันดับที่10ครับ แอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้เป็นแอฟริกาชาติเดียวครับที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรงครับแต่แอฟริกาใต้ทำได้ดีมากเลยคือคุมได้เป็นอย่างดีและวันนี้ลงเกือบแตะพื้นแล้วเหลือแพร่ระบาดเพียง 1,000 คนใน 1 วันครับทีนี้มาดูต่อครับในยุโรปนะครับในยุโรปวันนี้นี่จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วยุโรปจะมีการแพร่ระบาดเป็นครั้งที่2 pattern จะคล้ายๆกันหมดนะครับยกเว้นรัสเซียชาติเดียวที่มีการแพร่ระบาดครั้งที่1ยังลงไม่หมดนะครับ เมื่อกี้พูดถึงสเปนไปแล้วมาดูอันดับ3ของยุโรปครับคือฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเช่นเดียวกันครับมีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับที่รุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้วมี เป็นมากกว่าเที่ยวที่แล้วประมาณ2หรือ3เท่าได้นะครับ วันนี้ครับฝรั่งเศสก็ยังน่าตกใจอยู่มีการแพร่ระบาดถึง 15,000 คนใน 1 วันครับอันดับที่4ครับอังกฤษนะครับเช่นเดียวกันครับอังกฤษมีการคาดการณ์ว่าจะมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในอนาคตวันนี้ครับ การแพร่ระบาดจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจาก 2,000 คนวันนี้เพิ่มเป็น 6,800 คนใน 1 วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษเวลานี้จึงมีมาตรการต่างๆครับที่ยับยั้งนะครับ อันดับที่ 5 ที่ 6 ในยุโรปนะครับอิตาลีกับเยอรมนีสองชาตินี้ก็คล้ายๆกันเยอรมนีเคยคุมได้ดีกว่าอิตาลีแต่วันนี้อิตาลีคุมได้ดีนะครับมีการแพร่ระบาดเพียง 1,900 คนใน 1 วันนะครับเยอรมันก็ 2,300 คนใน 1 วันครับทั้งหมดนี้คือการเป็นแพร่ระบาดในรอบ 2 ของยุโรปนะครับซึ่งกำลังจะมีปัญหาในอนาคตครับนะครับนี่มาดูครับว่า 10 อันดับที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดในโลกในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอันดับที่ 1 อินเดีย 2 สหรัฐอเมริกา 3 บราซิล 4 ฝรั่งเศส 5 อาร์เจนตินา 6 โคลัมเบีย 7 รัสเซีย 8 อังกฤษ 9 อิสราเอล 10 เปรู ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาเกือบหมดแล้วยกเว้นอิสราเอลครับมาดูครับอิสราเอลนะครับอิสราเอลขณะนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดในรอบ 2 อย่างชัดเจนและรุนแรงครับ รุนแรงกว่าที่ที่แล้วจนเอาไม่อยู่ทำให้อิสราเอลวันนี้ต้องปิดประเทศนะครับล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับ วันนี้ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 5,700 คนใน 1 วันครับเพราะฉะนั้นคอยติดตามดูอิสราเอลดูให้ดีนะครับ ส่วนจีน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้คุมได้เป็นอย่างดีครับจีนมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง6คนใน1วันนะครับญี่ปุ่นมีการแพร่ระบาดในรอบ2ไปแล้วนะครับเที่ยวนี้ลดลงคุมได้เหลือ400กว่าคนใน1วันครับเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับคุมได้เหลือเพียง100กว่าคนใน1วันครับ ส่วนอาเซียนของเรานะครับยังมี3ชาติที่น่าเป็นห่วง คือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเมียนมานะครับฟิลิปปินส์มีการแพร่ระบาดที่คุมอยู่แล้วก็ปลดล็อกดาวน์ก็แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับเป็นมาก ที่สุดในอาเซียนครับแต่วันนี้ครับฟิลิปปินส์เริ่มคุมอยู่แล้วเริ่มลงมาแล้วและกำลังลงมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ฟิลิปปินส์จึงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 2,600 คนใน 1 วันครับส่วนอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเป็นชาติในอาเซียนที่มีการแพร่ระบาดคงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไม่ลงยังไม่ถึงจุดสุดยอดแต่ตัวเลขไม่มากนักนะครับ 2,000 3 คน 2,000 หรือ 3,000 คนใน 1 วันครับแต่ขณะนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในลักษณะที่ยังสูงขึ้นเรื่อยๆยังไม่มีลงเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียวันนี้นะครับจึงมีการแพร่ระบาด 4,800 คนใน 1 วันครับค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเมียนมาครับ ทราบกันแล้วว่าเมียนมามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงรวดเร็วจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้เมียนมาทำท่าจะคุมอยู่เมื่อวานนี้อัตราการแพร่ระบาดเป็นพันคนใน1วันนะครับวันนี้เหลือเพียง700กว่าคนใน1วันครับเพราะฉะนั้นเมียนมาต้องติดตามดูให้ดีครับเพราะว่าติดชายแดนไทยนะครับนี่มาดูต่อครับว่าสิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับมาเลเซียวันนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะครับมีการแพร่ระบาดประมาณ100กว่าคนใน1วันครับซึ่งเคยมีตัวเลขระดับนี้มา ก่อนๆเนี่ยแล้วก็คุมได้ครับก็ค่อยดูต่อไปนะครับส่วนเวียดนามครับมีการแพร่ระบาดในรอบ2ไปแล้วรุนแรงกว่ารอบที่แล้ววันนี้เวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับ วันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดไม่มีการติดในเวียดนามเลยนะครับทีนี้มาดูครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ เป็นการแพร่ระบาดในรอบ2ซึ่งหนักกว่าเที่ยวที่แล้ว ออสเตรเลียทำท่าจะคุมไม่อยู่ครับแต่วันนี้คุมอยู่แล้วเหลือ17คนใน1วันนิวซีแลนด์เหลือ2คนใน1วันครับ ทีนี้มาดูข่าวที่น่าสนใจนะครับ ข่าวที่น่าสนใจขณะนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนครับ จีนครับ เมื่อวานนี้มีข่าวมาว่า ได้พบว่านะครับขณะนี้กำลังทดลองในเฟส3ของจีนนี่เนี่ยนะครับมีวัคซีนอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ในเฟส3นี้เนี่ยพบว่ามีการสร้างภูมิคุ้มกันได้นานถึง6เดือนเพราะฉะนั้นตัวนี้มีความสำคัญแล้วครับทำให้จีนมั่นใจว่าจะเป็นวัคซีนตัวแรกๆครับถ้ามีความสำเร็จนะครับก็จะนำมาใช้ใน COVID-19 นะครับ แล้วก็หัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์จาก CDC ของจีนครับ เชงกวงนะครับก็ได้กล่าวยืนยัน ที่ปักกิ่งเมื่อวานนี้เองครับนะครับซึ่งขณะนี้ครับจีนมีการพัฒนาเรียนให้ทราบแล้ว วัคซีน4ตัวครับเป็น inactivated vaccine 3ตัวเป็น viral vector นะครับคือเอาไวรัสใส่เข้าไปเพื่อให้นำเอายีนของไอ้เจ้าหรือ เจ้าตัวโควิด -19 นี้ใส่เข้าไปในตัวเราเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับส่วน inactivated ก็คือพวกที่ทำให้เชื้อมันเอาเชื้อทั้งหมดครับทำให้อ่อนตัวลงทำให้ไม่มีฤทธิ์ในการติดต่อแล้วเอามาทำเป็นวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับไม่ทราบว่าตัวไหนที่เขาประกาศว่า มีภูมิคุ้มกันได้นานถึง6เดือนนะครับ แต่วันซืนนี้เองนะครับก่อนหน้านี้1วันนะครับ ยินไวดองนะครับซึ่งเป็น CEO ของบริษัทไซโนแวคที่ทำวัคซีนเป็นวัคซีนชนิดที่เป็น inactivated vaccine นะครับที่ทำให้วัคซีนทำไวรัสที่มันหมดฤทธิ์แล้วเรามาใช้นี่เนี่ยนะครับ ก็ได้สัมภาษณ์ว่า เขาพร้อมที่จะ พัฒนาแล้วก็ผลิตในต้นปี 2021 คือปีหน้าครับนะครับโดยจะมีใช้ทั่วโลกรวมทั้งสหรัฐด้วยนะครับแสดงว่าเขาน่าจะได้ผลอะไรบางอย่างออกมานะครับแล้วก็เตรียมตัวยื่นต่ออย.สหรัฐครับนะครับที่จะขายไอ้ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Corona Vac นะครับก็เป็น inactivated vaccine ครับนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับกำลังวิจัยในเฟสที่3นะครับแล้วก็เขาก็ได้ตั้งโรงงานเพิ่มขึ้นที่เมืองจีนเพื่อให้ผลิตได้ถึง100ล้านโดสนะครับในต้นปีนี้นะครับในขณะเดียวกันครับไอ้ตัวไวรัสวัคซีนตัวนี้ที่ชื่อว่า Corona Vac นี้เนี่ยนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับ แรกๆเนี่ยคิดว่าจะเอามาใช้เฉพาะในประเทศจีนกับเมืองหูฮั่นนะครับแต่ปรากฏว่าได้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะครับจะมาขายทั่วโลกรวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับก็ขณะนี้เนี่ยเขาได้มีการอนุมัติให้ใช้อย่างฉุกเฉินในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นพวกแพทย์แล้วก็พวกที่ทำหน้าที่ทำตามชายแดนนะครับซึ่งใช้มาลักษณะแล้วนะครับมานานระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ขณะนี้ใช้เป็นพันคนแล้วนะครับซึ่งก็พบว่าไม่มีผลข้างเคียงและมีภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับทำให้ขณะนี้เนี่ยตัว CEO เองก็ฉีดวัคซีนนี้ด้วยแล้วก็ตัวเองก็พูดประกาศว่ามันไม่มี side effect ครับแล้วก็ดีนะครับตอนนี้ครับจึงทำการทดลองขณะนี้ยังทดลองไม่เสร็จสิ้นนะครับทำในเฟส 3 ซึ่งเฟส 3 ต้องใช้คนจำนวนมากนะครับก็ไปใช้คนที่ป่วยที่เป็นโรคนะครับในบราซิลในตุรกีในอินโดนีเซียนะครับและกำลังจะมีเพิ่มในบังกลาเทศและในชิลีด้วยนะครับแล้วก็เขามีข้อตกลงกันว่าถ้าทำสำเร็จนี้เนี่ยจะให้ชาติเหล่านี้เนี่ยเป็นชาติแรกๆที่ได้วัคซีนไปก่อนนะครับแล้วเมื่อวันศุกร์นี้เองครับ ทางรัฐบาลจีนนะครับทางสาธารณสุขของจีนเนี่ยได้ประกาศอีกทีนึงครับว่าการผลิตวัคซีนเขาจะผลิตให้ได้ถึง 1,000 ล้านโดสในปีหน้านี้ก็แสดงว่าอะไรครับเขาก็มีความพร้อมที่จะทำนะครับและปลายนี้จะผลิตให้ได้ถึง610 ล้านโดสครับนะครับขณะเดียวกันครับสหรัฐอเมริกานะครับบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นานี้เนี่ยก็ตั้งเป้าที่จะผลิต1ล้านโดสเช่นเดียวกับที่จีนผลิตครับนะครับเพราะฉะนั้นครับจีนผลิตแล้วเขาจะแจกจ่ายให้พวกที่มีความจำเป็นก่อนนะครับคือพวกแพทย์พยาบาลคนสูงอายุนะครับแล้วก็พวกทำงานชายแดนครับจากนั้นจึงให้คนทั่วไปใช้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับเพราะวันนี้ดูท่าทางว่าจะมีความเข้มข้นในเรื่องการผู้นำในการผลิตวัคซีนครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ท่านมีความเห็นคุณให้เราทราบด้วยครับสวัสดี